ลาเต้เย็น
有。
1,200,000 กีบ 80,000 กีบ
ด่านถาวรท้องถิ่นผาแก้วเมืองปากลายแขวงไซยบุรีสปป.ลาวครับเมื่อถึงแล้วก็นำรถจอดในที่จอดรถนะครับนำเอกสารที่ถือมาจากฝั่งไทยทั้งหมดส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ตม.ของสปป.ลาวครับบริเวณที่ทำการห้ามถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอทุกชนิดนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่แนะนำอะไรก็ทำไปเลยครับสะดวกมากๆอย่าลืมทำประกันภัยทั้งรถทั้งคนด้วยนะครับสำคัญมากๆค่าธรรมเนียมตรงนี้ทั้งหมดรวมแล้วก็ไม่เกิน150 บาทต่อคนนะครับ ออกจากด่านมาแล้วเราก็มุ่งหน้าจุดหมายแรกเลยครับก็คือเมืองปากลายครับระยะทางประมาณ38 กิโลเมตรสภาพถนนดีมากเลยนะครับจะมีโค้งเส้นทางขึ้นเนินเป็นระยะระยะนะครับจะผ่านหมู่บ้านอยู่เรื่อยๆให้ระวังรถจักรยานยนต์ไม่ควรจะขับเร็วนะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยจะปลูกบ้านติดถนนมากเลยครับรถจักรยานยนต์ก็จอดยืนพูดคุยเด็กวิ่งเล่นกันอยู่ก็อยู่ข้างถนนหมดเลยครับ เรากำลังเดินทางบนถนนที่มุ่งหน้าสู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับพื้นที่ตรงนี้ในอดีตเรียกว่าดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงครับไทยต้องสูญเสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงให้กับประเทศฝรั่งเศสในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2446 ครับ เรามาถึงร้านวนิดามินิมาร์ทนะครับที่บ้านน้ำพูน แวะที่นี่เพื่อเข้าห้องน้ำแลกเงินกีบด้วยครับมีเพื่อนร่วมทางมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับมาจากจังหวัดสุโขทัย นะครับ วนิดา มินิมาร์ทน้ำพูนนะครับ
1,000 บาทกับ1,000 บาทได้300,000 กีบ
1,200,000
1,200,000 กีบเป็นเงินไทย
4,000 บาท
4,000 บาท
ตอนนี้ผ่านปากลายมาสักระยะหนึ่งก็จะเจอ บ้านน้ำรินบ้านน้ำหอยที่หนึ่งนะครับเราแวะแลกเงินตราแลกเท่าไหร่ครับได้ 300,000
10,000 บาทได้ 3 ล้าน
10,000 บาทได้3 ล้านกีบเอาละครับ
ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
ไซยบุรีเมื่อก่อนเคยอยู่ภายใต้การปกครองของไทยช่วงสั้นๆครับคือ 2484 ถึง 2489 ช่วงนั้นเรามีตราประจำจังหวัดนะครับตั้งชื่อว่าจังหวัดลานช้างครับ
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่าชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวของอเมซอนที่ไทย กับที่สปป.ลาว เมืองชัยบุรีจะมีรสชาติเหมือนกันไหม รสชาติได้มาตรฐาน
ลาเต้เย็น
有。
อยู่ลาวมี
อ๋ออันนี้หวานน้อย
มีอะไรนะคะ
มี60ปลายสาขา
จากไซยบุรีเรามุ่งหน้าสู่หลวงพระบางครับ ระยะทางประมาณ 110 กิโลเมตร สะพานที่เห็นคือสะพานข้ามแม่น้ำโขงท่าเดือแขวงไซยบุรีครับ ผ่านช่องเขาแคบตรงนี้นะครับ ก็ไปปากคอนเมืองนานแขวงหลวงพระบางครับ ทางหลวงที่เรากำลังเดินทางนี้เป็นทางหลวงหมายเลข 4 นะครับ และทางแยกขวามือที่รถบรรทุกสีแดงกำลังเลี้ยวไปนั้นนะครับ ก็คือทางหลวงหมายเลข 13 เป็นเส้นทางหลักไปเชียงเงินภูคูนกาสีวังเวียงและก็เวียงจันทร์ครับ เรามาถึงหลวงพระบางก็ค่ำพอดีนะครับ เราก็ออกมาหาอะไรทานกันครับ เราจอดรถไว้ที่โรงแรมเปลี่ยนมาใช้ยานอวกาศก็คือสกายแล็บนั่นเอง และนี่คือรถสกายแล็บครับ ร้านอาหารที่เราเลือกไปทานกันเป็นร้านที่เราจะได้เจอพิธีบายศรีสู่ขวัญต้อนรับลูกค้าเขานะครับ เข้าสู่พิธีการบายศรีสู่ขวัญนะครับ บายศรีสู่ขวัญ ของเราทำเนียนนะครับ เข้าไปกดของเขา คุณกิติมาทำอะไรแถวนี้ครับ
ผมยังหาทางเดินชีวิตตัวเองไม่เจอเลย
โอ้โห
คุณจะพาผมไปไหน
ไปหน้าก่อน
ก็ไปเลยนะครับ
อันนี้ก็ 1,000 บาทได้ 300,000 กับอีก 2,000
ผมได้ ตั้งแหละ ไปเล่นไม่แข่ง
เรียบร้อยไหมคะครบถ้วนนะคะ
ไม่รู้
5,000แทงกำลังดีไหม
ตอนนี้เราก็มาเดิน night market
ตลาดมืด
ตลาดมืด
คือไม่ได้หมายถึงว่าไม่เสียภาษีนะ คือแสงสว่างไม่พอฮะ ก็เลยมืดหน่อย จริงๆแล้วตอนนี้สว่างแล้วได้รับความนิยมเมื่อ 10 กว่าปีก่อน
คือร้านแรกก็จอด คืนละ 250 บาท
มันกิน
80,000 30,000
40,000 30,000 30,000 30,000 35,000
30,000